และนี่ก็คือ Sign of Silence เกมสยองขวัญ co-op สี่คน หรือจะเล่นคนเดียวก็ได้ ถ้าคุณแน่พอ คุณต้องร่วมมือกันเพื่อเอาตัวรอดในป่าให้เงียบที่สุด คุณและเพื่อนไปยังภูเขาเพื่อตั้งแคมป์ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งเส้นทางนำคุณไปยังถนนที่อ้อมล้อมไปด้วยหุบเหว พอพลบค่ำคุณต้องข้ามสะพานที่สั่นคลอน ผลก็คือรถของคุณตกลงไปในห้วงเหวแห่งความมืดมิด แม้คุณและเพื่อนจะรอด แต่รถพังยับเยิน และที่นั่นไม่มีสัญญาณมือถือ คุณถูกหลายล้อมไปด้วยป่าที่ดูประหลาด และเมื่อความมืดของกลางคืนคืบคลานเข้ามา มีทางเดียวที่จะออกไปได้ หาทางข้ามป่าไป หรือไม่ก็ขอความช่วยเหลือจากเมืองเล็กๆที่ชื่อแดนวิล และนี่ก็คือ Sign of Silence เป็นเกมสยองขวัญที่ใครๆหลายคนก็ต้องลอง
อ้าวอ้าวเฮ้ยลีลีโอ้ลีโดนแล้วลีโอ้โอ้ลีอ้าว
อะไร
แม่งมีเชือก เฮ้ยลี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 
อ้าว
ลีลีมันเกียร์ขาใต้ลีโอ้ลีโอ้
พร้อมกับการปรับกราฟิกที่สวยงามสุดขนหัวลุก พร้อมกับการปรับสมดุลของเกมนี้ ไม่ว่าคอมพิวเตอร์ท่านจะแรงแค่ไหน กระตุกแน่นอน ผมกล้าพูดเลยว่าเราจะกระตุกไปด้วยกัน และนี่ก็คือ Sign of Silence สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ หรือใจวายเฉียบพลัน หรือกำลังจะตายเพราะ jump scare Sign of Silence เข้าใจหัวอกท่าน ได้เพิ่มฟังก์ชันเวลาเข้าใกล้ monster ตัวเกมจะทำการ drop frame rate ลงทันที เพื่อให้ท่านรับรู้ว่ามีผีตรงนั้นนั่นเอง
พวกไม้พวกอะไรอ่ะโอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยโหลดผีโหลดผีโหลดผี
อะไรอะไรโหลดผีไหน
เมื่อกี้เฮ้ยกระตุก
และนี่ก็คือ Sign of Silence ฉีกกฎความเป็นจริงทุกอย่าง เพราะนี่คือ Sign of Silence ไม่ว่าจะเป็นประตูที่พังแล้วแต่สามารถเปิดได้
ประตูมันมันบั๊กเหรอ มันมาอยู่ตรงนี้แล้วกูก็เปิดได้เลย
เปิดประตู เพื่อ
หรือจะเป็นสายน้ำที่ไหลตรงอยู่ตลอดเวลา แม้มีสิ่งกีดขวางมากั้น ก็ไม่สามารถหยุดสายน้ำแห่งนี้ได้
ดูความสมจริงนี้สิ
เนี่ย
ดูสิ
โอ้ดูน้ำดิ
น้ำมัน
น้ำมันไหลตรงเลยอะ
<laughs> น้ำมันแบบหืมค่อยๆไหลลงมา
เรียบเลยอ่ะ เฮ้ยสมจริงมากเลยลี
พร้อมกับระบบน้ำกระเด็นสุดอลังการ
ดูดิ
ว้าว
น้ำไม่กระเด็นเลยอ่ะลีลีดูน้ำดิน้ำนิ่งเลยน้ำดูน้ำดิน้ำนิ่งเลยดึงดึงเนี่ย
หรือว่าจะคุยน้ำก็ยังทำได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้
มันลึกเหรอ
ดำน้ำได้ปะ
เอ้ย <laughs> คิดไงอีกเราเป็นอาควาแมนว่ะอีลิกคิดไงวะอีลิก
เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังมีพลังพิเศษสามารถย่อส่วนของที่ใหญ่กว่าได้ราวกับมีไฟฉายพิเศษของโดเรมอน
เฮ้ยเนี่ย what มอเตอร์เรือโอ้โหอันเบลเลอร์เลย
โอ้โห
แบกไปเหรอ
เฮ้ย
แบกอ๋อ
ลองวางดิลองวางดิ
แบกทั้งทั้งอันเลยเหรอ
ลองวางดิ ลองวางดิลองลอง drop ลงดิอยากรู้มันจะมันจะเล็กลงหรือมันจะใหญ่ขึ้นอ่ะ โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ยเราแบกได้ไงวะมอเตอร์เรือเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยน่าคิดว่ะ นี่มันจะอันเล็กๆเท่ามือเฮ้ยอันบักเอฟเลย
และนี่ก็คือ Sign of Silence หากท่านกำลังคิดว่า Sign of Silence มันจะคุ้มกับเงินที่เสียไปหรือไม่ เราขอตอบตรงนี้เลยว่าคุ้มแน่นอน เพราะ Sign of Silence map ใหญ่มาก แถมยังมีอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอีกา เศษแก้ว กิ่งไม้ หรือว่า monster ที่คอยดักทางคุณที่กำลังจะไป ทำให้คุณหลงทางได้
เฮ้ยเสียงอะไรวะเหี้ย
เป็นผู้ชายภาษาอะไรผู้หญิงนำเนี่ย
นำสิ
เฮ้ย เฮ้ยผมเหลือชีวิตเดียวแล้วเนี่ยจะบอดแล้วเนี่ย
ไม่กระเทย
จะไปเลยเหรอ
โอเคผมนำก็ได้รอบนี้ผมผมให้คุณครูก่อนเลยไป
เฮ้ยผมเหลือชีวิตเดียวแล้ว พุทธัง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 อ้าวพุทธัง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 วิ่งสู้ฟันพุทธัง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 
เดี๋ยวนะ ไม่จริงใช่ไหม
เนี่ยวนกลับมาที่เดิมวะดิ
ที่มันที่เดิมไม่
โอ้โห แม่งเดิมแล้วนานกลับมาที่เดิมจริงไงวะ
ไม่เป็นไรข้ามไปอีกรอบแล้วกัน
ทางนี้ไม่เราเลยกลับมาที่ไป
เราต้องเลี้ยวซ้าย ไปไปเว้ย
เราต้องเลี้ยวซ้ายเข้าหาเว้ยเดี๋ยวเราเดินวนมาเข้ามาที่
ผมบอกแล้วไอ้สะพานนั้นน่ะเรามาผิดทางหรือเปล่า
โอ้
แต่เดี๋ยวก่อน หากท่านเล่นไปแล้วสองชั่วโมงและรู้สึกยังไม่พอใจกับตัวเกม ทางเราก็ช่วยอะไรท่านไม่ได้ เพราะว่าผมมาแค่รีวิวตอนที่เล่นมา และนี่ก็คือ Sign of Silence